สี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวะชักเก็บ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การคิดบวกและคิดลบ การคิดบวกคือการมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติคิดบวกอยู่เสมอ จะไม่มองอะไรแง่ร้ายเลย ใครทำได้อย่างนี้จะไม่ไม่มีปัญหากับใคร ผมมีวิธีการคิดบวกมาฝากเพื่อนๆครับ หนึ่ง สร้างความเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆ ให้มองให้มองด้านบวกไว้ แม้ว่าจะคิดว่าการจัดการไม่ดีทั้งหมด แต่เชื่อเถอะว่าถ้าหากทุกคนสามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ หลักสำคัญคือการตั้งสติศึกษาปัญหา แล้วค่อยๆแก้ไข ขอเพียงหลีกเลี่ยงความคิดที่ว่าฉันทำไม่ได้แน่ๆ สอง สร้างจินตนาการ ช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่ออุปสรรค และอยากทำกิจกรรมอื่นๆต่อไป รวมไปถึงการมีทัศนคติที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มองทุกอย่างด้วยความเป็นกลาง เพื่อชีวิตที่สมดุล สาม คิดถึงความสำเร็จ แม้จะไปสู่จุดหมายที่พบอุปสรรคบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องที่ธรรมดา ที่สำคัญไม่ควรมองตัวเองว่าไม่มีความสามารถ และอย่านำตัวเองไปเปรียบกับใคร เพราะเราไม่ใช่ใคร และใครก็ไม่ใช่เรา แต่ละคนมีทักษะต่างกัน แค่ตั้งใจในสิ่งที่ทำที่สุดก็พอแล้ว สี่ คิดมีเหตุผล เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องต่างๆ อย่าโทษตัวเองทุกเรื่อง และอย่าคิดว่าครั้งต่อๆไปก็จะพลาดไปตลอด ควรใช้หลักการคิดอย่างมีเหตุผล เพราะหลายๆคนมักจะประเมินมาตรฐานตัวเองต่ำเกินไป ยิ่งบั่นทอนความมั่นใจให้ลดน้อยลง แนวทางการคิดบวกมีเท่านี้ นอกจากนี้จะช่วยฟันฝ่าอุปสรรค ความคิด ความกลัว ยังแล้วยังเป็นการเพิ่มคุณค่าชีวิต คิดบวกให้ตัวเองได้ง่าย การมองโลกในแง่ลบ คือการมอง
เอาลงหน่อยลูก
การมองทุกอย่าง
เออ อือฮึ
แย่และเลวร้ายไปหมด กลัวถูกเอารัดเอาเปรียบ ระแวงอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้รู้วิธีการคิดบวกมาแล้วใช่ไหมครับ เอ่อ แล้วก็อย่าลืมคิดบวกให้กับตัวเองมากๆนะครับ และสำหรับวันนี้ผมเด็กชายศิวะชักเก็บขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เก่งมากครับ